สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานเปลี่ยน top case นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในอาการตัว คีย์บอร์ด ตัว Enter ครับ มันกดแล้ว Texture มัน กดไม่ค่อยติดอะครับ ลูกค้าก็เลยจะมาเปลี่ยนคีย์บอร์ด ทีนี้ผมก็ได้ทำการเสนอเปลี่ยนตัว top case ไปครับ เนื่องจากตัวลูกค้าเองอยากได้ texture ที่มัน โอเคหน่อยครับ อันนี้ผมก็เลยเสนอเปลี่ยนทั้งตัว top case เลย เดี๋ยวผมจะมาให้ดูหน้าตาของตัว top case ครับผม อันนี้จะเป็นหน้าตาตัว top case ตัวเดิมของลูกค้านะครับ ตัว spacebar กดไม่ค่อย จะติดนะครับ texture ไม่ได้เลย กดได้ตรงริมๆนิดนึง อันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยน อันนี้ที่ผมเสนอเปลี่ยนตัว top case ใหม่ก็คือ ลูกค้าต้องการ texture ให้มัน โอเคครับ ให้มันเหมือนเดิมแบบว่าเป๊ะเกือบ 100% ครับ อันนี้กดได้ทุกปุ่ม เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี้เดี๋ยวผมจะลองกด test ตัวปุ่มดู ว่ามีตัวไหนกดไม่ได้บ้าง อันนี้ก็กดได้ทุกปุ่มนะครับ ส่วนปุ่มด้านบนมันต้องใช้สองมือ ซึ่งอันนี้ผมจับกล้องอยู่มันอาจจะไม่ถนัด แต่ว่าก็กดได้นะครับ ตัวพวก F1 ถึง F12 Texture ก็โอเคเลยครับ เกือบ 100% เลย อันนี้มันจะเป็น standard ของโรงงานนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น top case มือสองนะครับ ก็จะมีตำหนิพวกรอยอะไรเป็นปกติอยู่แล้วครับ top case มือสอง เพราะว่าขึ้นชื่อว่ามือสองมันต้องผ่าน การใช้งานมาอยู่แล้ว แต่ว่า texture ในการกดโอเคเลย เกือบ 100% เลยตัวนี้ ไปตามนิ้วเลย เปลี่ยนคีย์บอร์ดของตัวนี้นะครับ มัน จะ texture ในการกดมันจะไม่ได้ 100% นะครับ ถ้าเปลี่ยนเฉพาะตัวคีย์บอร์ด อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวคีย์บอร์ดครับ มันจะไม่ได้ texture 100% เพราะว่า ตัวคีย์บอร์ดของทาง Mac ที่เขาออกแบบมา เขาไม่ได้ออกแบบมาเหมือนคีย์บอร์ดรุ่นก่อนๆนะครับ ที่มี ตัวน็อตยึด เกือบทุกจุดเลย แต่ว่ารุ่นใหม่ๆ มันจะเป็นแบบ หมุดพลาสติกครับ ซึ่งเวลาแกะต้องแกะตัวเก่าให้แตกให้หักไปเลย เสียไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการใส่ตัวใหม่เข้าไป แล้วก็ทางร้านจะใช้วิธีการก็คือ ยัง เอาน็อตตัวเดิมกลับมาอยู่ครับ ขอบใส่ขอบมันจะมีแค่ตัวเฉพาะขอบนะครับ รุ่นใหม่ๆ แล้วก็ ยากาวเข้าไปบางๆ ซึ่ง texture มันจะไม่ 100% อยู่ครับตัวนั้น มันจะได้ประมาณ 90% อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆ ท่านไหนที่มีอาการตัวคีย์บอร์ดกดไม่ได้นะครับ สามารถส่งมาเช็คที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจ Facebook หรือว่า LINE แอดได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ